ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเองคุณหมอนอนดึก จะมาพูดกันเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า กับประเทศไทยของเรา ใครที่อยากเห็นชีวิตของพวกเรากลับไปเหมือนเดิมชัดๆก็ขอให้รีบไปฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนอะโควิดอาละวาดมาเกินปีอยากให้จบทันทีอารีบไปฉีดวัคซีนอาติดเชื้อแต่ไม่อยากป่วยหนักไม่อยากตายปุบปับอารีบไปฉีดวัคซีนพยาบาลทำงานโคตรหนักไม่อยากให้เขาหลังหักอารีบไปฉีดวัคซีน พี พี อี เอ็น เก้าสิบห้า ใกล้จะหมดไม่อยากเกิดเรื่องสลดอารีบไปฉีดวัคซีนอาเสพข่าวจนจะเป็นโรคจิตถ้าคุณไม่อยากติดอารีบไปฉีดวัคซีนอะโปลิโอบาดทะยักไอกรนไอที่ฉีดมาทุกคนมันก็คือวัคซีนไม่อยาก work from home เรียนออนไลน์อยากจะกอดคุณยายรีบไปฉีดวัคซีนคนไทยที่ฉีดไปก็ดูดีไม่มีใครเป็นผีรีบไปฉีดวัคซีนซิโนแวคแอสตราเซเนกาจะไฟเซอร์โมเดอร์นาก็ฉีดได้เหมือนกันดีที่สุดคือต้องฉีดให้ฉับพลันแค่เจ็บๆคันๆป้องกันได้ทุกอันอย่ามัวรอวัคซีนในฝันเหล่าคุณหมอยืนยันจงรีบไปนัดวันประเทศไทยจะได้เปิดทันควันเราจะต้องมุ่งมั่นเราจะไม่ดึงดันใส่หน้ากากจนสิวเต็มหน้าอยากจะถอดแทบบ้าอารีไปฉีดวัคซีนกินอะไรก็ต้อง Grab ไลน์แมนจะไปกินกับแฟนอารีไปฉีดวัคซีนจะร้านเล็บร้านนวดสปาอยากให้เปิดมิถุนาอารีไปฉีดวัคซีนเข้ายิมดูหนังไปคอนเสิร์ตอยากจะแต่งตัวเลิศรีบไปฉีดวัคซีนเที่ยวผับเที่ยวเธคเที่ยวบาร์อยากจะไปรัชดารีบไปฉีดวัคซีนหัวหินบางแสนพัทยาจะคึกคักเฮฮารีบไปฉีดวัคซีนไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีอยากจะไปเต็มที่รีบไปฉีดวัคซีนเศรษฐกิจและท่องเที่ยวจะฟื้นได้ถ้าพวกเราคนไทยรีบไปฉีดวัคซีน วัคซีนที่ดีที่สุด ก็คือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด อยากให้ประเทศไทยกลับไปเหมือนเดิมพวกเราก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนกันนะครับ